นี่เป็นพิซซ่านะครับ เป็น ทรงสี่เหลี่ยมนะครับ ดูนะครับ ในหนึ่งสี่เหลี่ยมนี่มีจำนวน 8 ชิ้นนะครับอ๋อ ในตัวพิซซ่านะครับก็มีซอสมาให้ 4 ประเภทนะครับ เป็นซอส sour cream ซอส spicy เกาหลี ซอสค็อกเทล แล้วก็ซอสบาร์บีคิวนะครับ ทั้งหมดนี้ใหญ่อลังการมากนะ 16 ชิ้นนะครับ โอ้โหคุณบุ๋ม เป็นไงบ้างคะ
ฟินแล้ว
<laughs> ฟินเว่ ขอขอบคุณ ผู้ใหญ่ใจดีนะที่เป็นสปอนเซอร์ให้กับมื้อนี้นะครับ ครูโยกับครูบุ๋มฟินเวอร์เลยนะครับ ผมจิ้มซอสอะไรก่อนคะเนี่ย
ซอสค็อกเทล
ซอสค็อกเทลนะฮะ เป็นไงบ้างฮะ
เปรี้ยวๆนิดหน่อย
มาดูซอสนี่ เป็นซอสอะไรครับ
ซอส spicy เกาหลีค่ะ
spicy เกาหลีนะครับ เป็นไงมา
อืม
พอได้พอได้
เอาเผ็ดเผ็ดหน่อยค่ะ
แล้วเรามาดูอีกซอสหนึ่งนะฮะ นี่ซอส20ครีมนะครับ
sour cream
<laughs> โอเค อร่อยไหมครับ มาดูอีกซอสหนึ่งครับเมนูอีกซอสหนึ่ง
อันนี้ซอสบาร์บีคิวนะคะ
ซอสบาร์บีคิวนะครับ
อืม
เป็นไงบ้างฮะ
อร่อยไปคนละแบบคนละสไตล์ค่ะ
โอเค ครับ
You feel right? Don't you feel right, baby? Yeah. Okay, get together to the main line. All right. Come and get your